เล้าไก่กันค่ะ
ไม่มีน้องเสือ
จะไปปิดทำไมตะวันแท้ บ้า
เอ๊ะน้องน่ารักมาก ไปปิดเล้าไก่กันค่ะ มันคือเทรนใหม่ ไอ้แม่ไก่นะคะ
มันคือคอนเทนต์ใหม่
มันตามเรามา
ไปปิดเล้าไก่กันค่ะ
ไปค่ะ ตรงโป๊ก
อันนี้มันเลือดนะคะ
แล้วเข้าร่มก่อน มันร้อน
ทุกคนไม่ต้องตกใจอันนี้คือเลือด
เลือดปูด
คือแผล
เฮ้ย มองไม่เห็น ต้องเข้าไปใกล้ๆนะคะ
ทุกคนคะ
อันนั้นพ่อไก่ตาบอดกับแม่ไก่
ต้องเรียกพ่อไก่ตาบอดเลยเหรอ
อันนั้นคือ ไก่ และในนี้คือเป็นที่อยู่ของใครของข้าวหอม
ไม่ใช่
<laughs>
คือของไก่นะคะทุกคน
อันนั้นแม่หมูเด้งนะคะ โอ้ย แม่ไก่โล้น เห็นไหม ไปกันดีกว่า
เฮ้ย
ในนี้มีอะไรไหม ไปเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อทุกคน เฮ้ยทุกคนเราเจอไข่นะคะ
เอาไปไหม
มันดูเน่านะหอม นี่ในนี้มีแม่ไก่เฝ้าลูกนะ มีลูกไก่ แล้วก็มีแม่ไก่ อยู่ในนี้ ตรงนี้โล่งโจ้งนะคะ
เอาไก่ไหม
ไม่ได้ ต้องดูก่อน ไข่นี้มันมีไข่แดง เราอย่าเอา เดินกันต่อนะคะ เมื่อกี้ซูม พี่อยากรู้ว่า แม่เนี่ยมี แม่ไก่ตื่นนะคะทุกคน นี่คือแม่ไก่นะคะ
โอ้ยเลือดอ่ะ
เลือดอะไร เฮ้ยทุกคนในนี้มีไข่ ไหนก็ยอสิ ลองดูแม้จากหนึ่งฟอง
ลองดู
นี่นะคะ ไข่ไก่ ใหญ่ๆ ได้มาสดๆร้อนๆ
เอาแล้วไปอ่ะ
ไข่ไก่บ้านเราไม่ต้องห่วง
ไม
นะคะ
่
มา ไม่ต้องเอาไม้ใช้หินเอา อันนี้ให้ข้าวหอมทำ ไข่นี้มันไม่มีลูกแน่นอน
มา
อุ้ย นี่นะคะ เดี๋ยวซูมหน่อย เฮ้ย มันแตก คืออะไรอ่ะมันเป็นไข่เจียว ทุกคนเทออกมาให้ทุกคนดู โอเค พี่ว่าต้องไปล้างมือแล้วล่ะ นี่คือสภาพมือของข้าวหอมนะคะ ไปเร็ว สรุปวันนี้ก็ เป็นวันประเดิมเดิมเดิมดื้อๆของเรา
อืม ไปตรงนู้นค่ะถังน้ำอยู่ตรงนู้นค่ะ
ร้อนหยุดมาตรงนู้นมาตรงนี้มันร้อน จะไปไหน
ไม่หนูจะไปล้างมือ
ไม่ต้องมาพูดไปตรงนู้น
ไม่ต้อง
ไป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 ไหมไปไหมฮะ ไป นี่นะคะคนเราไปไหมถ้าไม่ไปโดนนะ
เลย
ก็ไปเต้
พี่ใหม่ก็ไปกันดี
เองก็ไปมือพี่ไม่เปื้อน เออนะคะคนนี้ใส่ไม่ได้นั่นนั่นนั่น ช่างดีๆไม่ให้เดินไม่เดิน
ก็ตบไป
นี่คือต้นกล้วย มีไรโก้ไข่อ่ะ ไก่ไร้บ้าน
เอ้าเปิดไม่ได้
โอ๊ยโง่ ล้างถูได้ติดหนู ไอ้นะคะน่ารักไม่ได้ขังนะน้ำตาลมันอยากกินน้ำ นี่น่ารักอ่ะ ตัวเดิมนี่นะคะน่ารักไหม หน้าเป็นอย่างนี้นะคะ ตูดเป็นอย่างนี้ แล้วมีอีกตัวให้รีวิวตัวนี้จับยากโอ้ย โอ้ยแต่มันอ้วนน่ารัก
ตัวหนึ่งตายไปแล้วอ่ะ ใครเหยียบมันน่ะ
ลูกไก่เก้านะคะเดี๋ยวกระเด้งตูดให้ดู
อีกเก้าเนี่ย
เอ้ยกระโดด
ลูกไก่เก้าชื่ออีเก้านะคะ
ใช่ นี่คือลูกไก่ที่มันไม่ยอมให้เราจับนะคะ นี่คือยาย่า
ทำไมวันไหน
ยาย่า ไหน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 
ทำไมวันใหม่ดื้อจังเลยพี่ใหม่นี่ใครไอ้ตัว
จับมันมาซะมันวิ่งไปนู่นแล้วจับมัน
นี่นะคะดูจัดสิค่ะ
นี่นะคะ มันมองไม่เห็น เอาไม้ซูม
ดูจัด ดูจัดสิค่ะ
เหม็นไส้อะไรมันนักหนา นี่ก็คือน้องในกล่องนะคะ ดองดองมันคือชิกิต้า วง Baby Monster นะคะ เพราะน้องคือน้องเล็กที่สุดใน7ตัวนี้ มันมี7ตัว
ปล่อยมันไป
ชิกิต้านะคะ น้องชิกิต้า ใครอยากให้รีวิววง Baby Monster แบบเวอร์ชันไก่7ตัวบอกมาได้เลยค่ะยำยำยำ
บ๊ายบาย
น้องเสือ คนนี้แนะนำก็ได้ คนนี้ก็คือ คาริตานะคะ คนนี้ก็คือโลล่า และคนนี้
อีโลล่า
ก็จบไปแล้วนะคะ
พี่ใหม่ลองเล่นดู
เมื่อกี้ที่เราซูมเนี่ยสีดำ
พี่ใหม่ลองเล่นดู
ๆมาเดี๋ยวเรารีวิวเนื้อสลามให้ เดี๋ยวรีวิว EP 2เนาะ เยี่ยมเยี่ยม